ตำรวจรวบหนุ่มผลิตปืนปากกาขายให้กับนักเรียนนักเลงผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ หนุ่มคนดังกล่าวคือนายธนาวัฒน์ทดดอนอายุ 24 ปี ถูกตำรวจสน.คลองตันจับกุมตัวได้พร้อมของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์และปืนปากกาขนาดต่างๆรวม 4 กระบอก กระสุนกว่า 100 นัด และอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำหรับผลิตปืนปากกาอีกจำนวนมาก จับกุมได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่ปลายซอยอ่อนนุช 17 แยก 3 แขวงและเขตสวนหลวง ขณะที่กำลังนำปืนที่ผลิต 3 กระบอกไปบรรจุในกล่องเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าจากการสอบสวนผู้ต้องหารับว่าจะใช้โซเชียลมีเดีย Facebook ใช้ชื่อเพจว่าปืนปากกาซื้อขายปลอดภัย จำหน่ายปืนไทยประดิษฐ์ให้กับลูกค้าพร้อมจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์โดยขายกระบอกละ 1,500 ถึง 1,800 บาท อ้างว่าไม่ทราบว่ากลุ่มผู้ซื้อเป็นเด็กนักเรียนช่างกล แต่ทำเป็นอาชีพเสริมหารายได้จะเอาเงินมาใช้จ่าย ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันจะยุบและย้ายไปตั้งที่จังหวัดพิจิตรนายปัญญามินยงอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันปฏิเสธข่าวว่าไม่ได้เป็นการย้ายไปตั้งที่จังหวัดพิจิตรแต่เป็นการเปิดวิทยาเขตใหม่เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาและก็ไม่ได้มีการโยกย้ายนักศึกษาไปเรียนที่พิจิตรความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นนี้จะทำหนังสือชี้แจงกับกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งหนึ่งค่ะ